พระพุทธเจ้าเพิ่น สรรเสริญอุโบสถศีล ผู้รักษาอุโบสถศีลได้ประเสริฐกว่าได้สมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินนี่ พระเจ้าแผ่นดินปกครองราชย์อยู่มีความสุขก็จริง แต่ตายไปเนี่ยยังมีโอกาสตกนรกเด้ แต่ผู้รักษาอุโบสถศีลแม้จะอยู่ลำบาก แต่ว่าตายไปเนี่ยไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แล้วก็ท่องเที่ยวในสวรรค์ตายเกิดได้เกิดในสวรรค์หลายชาติ สุขกว่าจักรพรรดิบัดสุขกว่ามหากษัตริย์อีกพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ามันประเสริฐกว่า สมบัติของมหากษัตริย์ ฉะนั้นก็ต้องย่านตายดอกบ่รักษาก็ตายคือเก่าฮอดยามน่ะถ้ารักษา ความดีไว้ ให้มัน สม่ำเสมอ เฮ็ดได้แล้วก็เฮ็ด ถ้าเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่นเฮ็ดได้แล้วกลับไปมาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นคนบ่สม่ำเสมอพระเจ้า บุคคลพึงรักษาความดีได้ เหมือนเกลือรักษาความเค็มไว้ได้ เกลือแม้ถูกโขกถูกตำก็ยังไม่ทิ้งรสเค็มต้องเอาไปตำมันนี่เกลือ ตำจนมันแหลกความเค็มของบ่เหี่ยมันบอก คนที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ถืกเหย้าถืกแง่ถืกยุถืกเว้าถืกกะนักกะแหน ก็บ่ถิ่มความดีเด้ เว้าใส่ปานใดก็บ่ถิ่มความดี นี่บัณฑิตนักปราชญ์ เข้าใจบ่ อย่าให้มันจืดมันจางลงไป มาไปมาวัดมาว่าบ่มีหอดหมู่หมดพวกหมู่พวกบ่มีบ่สู่กินเหล้าพวกหลายหมู่หลาย มาสู่ไปหาเล่นหามวน หมู่มันหลาย แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า หมู่น่ะมีน่ะดีอยู่น่ะ มิตรเนี่ยพึงมี แต่ว่า ถ้ามีมิตรที่ไม่ดีเนี่ยอยู่คนเดียวดีกว่ามีมิตรมีเพื่อนสองเป็นคนไม่ดีเนี่ยเป็นยังว่าอยู่ผู้เดียวดีกว่า มีเพื่อนสองเป็นคนไม่ดี แต่มีคนบ่ดีเป็นหมู่เนี่ยเปรียบเหมือนมีศัตรูเจ้าของเจ้าของมีศัตรูมีข้าศึก เหมือนกับคบศัตรูนั่นละ คบคนบ่ดีเฮาเบิ่งอย่างไรว่า เฮาได้คบคนบ่ดีไปแล้ว พระพุทธเจ้าว่าวิธีสังเกต เมื่อเราคบคนใดแล้วเนี่ย ความดีที่เราเคยทำเนี่ยมันเสื่อมลงไป ความชั่วมันเจริญขึ้นไปงอกเงยขึ้น นั่นคือคนที่เราคบเป็นคนไม่ดีซะแล้ว รู้ในตัวเราเองรู้ในตัวเราเอง บ่ต้องให้ผู้ใดมาเตือนหรอกโอ้เจ้าคบคนบ่ดีแล้ว เบิ่งมันแม่นบ่น้อพระเจ้าว่าพิสูจน์ได้ ถ้าคบคนดี ความชั่วที่เคยทำเนี่ยมันเสื่อมลงไปเฮาห่างไกลๆความชั่วลงเฮาคบผู้นี้แล้ว ความดีเจริญขึ้น นั่นก็เรียกว่าคบคนดี เจ้าของก็ต้องเป็นคนดีให้ผู้อื่นคบนำได้ล่ะ ไปเบิ่งว่ากูดูคบคนบ่ดี ไปดึงเขาไปสู่ความบ่ดีนำ บ่แม่นนี่
หมู่ซั่ว
หมู่บ่ซั่ว ชวนหมู่ซั่วนี่ บ่แม่นนี่ ความจำมันบ่เที่ยง มันบ่ยั่งบ่ยืนดอก ให้จื่อความดีได้ก็ดีแล้ว จื่อเจ้าของเฮ็ดบุญได้ จื่อซื่อผู้นั้นลืม ผู้นี้ก็ลืม บ่เป็นหยังน่ะ พวกนี้ลืมได้ เฮาก็บ่ได้จื่อเด้ ถามซื่อพ่อออก ซื่อจั่งใด ถามปุ๊บ คราวเดียวลืมเลย เดี๋ยวนี้แปลกนะ มันต้องจด พ่อออกซื่อจั่งใด จดไว้ จดไว้ แล้วมานั่งนึกเห็นหน้า แล้วมาอ่านดู โอ้ ผู้นี้ซื่อนี่ยังได้ ถ้าเว้าแล้วฟัง เว้าแล้วฟัง จื่อบ่ได้เลย มันธรรมดา ธรรมชาติ ขันธ์ ขันธ์คือความจดจำ เป็นของบ่เที่ยง ร่างกายเฮามันมีห้าอย่าง เป็นเรียกว่าขันธ์ มีรูปก็คือร่างกาย ร่างกายก็บ่เที่ยง แก่ไปเรื่อย แก่ไปเรื่อยจนฮอดมื้อตาย ตายแล้วก็บ่แม่นยังมันเที่ยงล่ะเด้ บ่แม่นเด้ ตายแล้วก็สิเน่าไปอีกอยู่เด้ แม่นบ่ มันบ่เที่ยง มันก็เปื่อยไปหน้า เปื่อยไปหน้า ผุพังไปหน้า ขนาดตายแล้วยังบ่เที่ยงคือเก่าอยู่ สภาพรูปมันบ่เที่ยง เมื่อรูปบ่เที่ยง มันอาศัยสิ่งที่อาศัยรูปร่างเฮาน่ะ มีเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อรูปบ่เที่ยง เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มันจะเที่ยงได้จั่งใด แม่นบ่ สัญญาคือความจำ มันจะเที่ยงจั่งใด เพราะว่าร่างกายยังบ่เที่ยงเนาะ มันอาศัยของบ่เที่ยงอยู่นี่ แล้วมันจะเที่ยงจั่งใด ความจำก็บ่เที่ยง สัญญาก็บ่เที่ยง สังขารบ่เที่ยง วิญญาณบ่เที่ยง วิญญาณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ แม้แต่พระอรหันต์เพิ่นยังหลงๆ ลืมๆ ได้ พระมหากัสสปะ เป็นพระอรหันต์เนี่ย ภิกษุผู้เลิศในธุดงควัตร พระป่ากรรมฐานหลวงปู่มั่น เพิ่นเอาธุดงควัตรของพระมหากัสสปะมาใช้ บิณฑบาตเป็นวัตร ฉันในบาตรเป็นวัตร อันนี้ธุดงควัตร อยู่เสนาสนะป่าเป็นวัตร อยู่ป่าช้าเป็นวัตร อยู่ที่แจ้งเป็นวัตร ฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร พวกนี้ธุดงควัตร ใช้ผ้าสามผืนเป็นวัตร เป็นวัตรคือเป็นข้อปฏิบัติเลยนะ เป็นผ้าไตรจีวร ถ้าเขาผ้าจีวรมาถวายก็ถ้าอยากนุ่งอันใหม่ก็ต้องเอาสละอันเก่าออกไป อธิษฐานใส่ก็มีผืนเดียวคือเก่า อย่างละผืน อย่างละผืน อันนี้เป็นเรียกถือธุดงควัตร มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่นำเพิ่น สามเณรอุปัฏฐาก เพิ่นก็เฮ็ดงาน พระก็มีเฮ็ดงานนี่เนาะ นึกได้ว่าจะไปเอามีดนี่ละ จะเอามีดมาฟันในไม้แห้ง พ่อออกก็อาจจะเคยเป็นคือกันแหละ เฮาก็เคยเป็น นึกกำลังว่าสิไปเอามีดว่าพร้านั่นละ มันย่างไปคราวเดียวก็กูจะมาเอาหยังวะ
แม่นตัวนั้นถือ
ลืมแม่นบ่
ขน้อย เป็นประจำครับ
จะไปเอาซ้อนก็ลืมซ้อน
เอามานึกใหม่
เอามานึกใหม่มันเอาหยังว่าเอาอยู่เอาหยังว่าเมื่อกี้ เป็นคือกันเนี่ยอาจารย์ก็เป็น พระอรหันต์เพิ่นก็เป็น พระมหากัสสปะนี่ยกตัวอย่าง เรื่องในตำรา ย่างจะไปเอา พอย่างไปฮอด กลับตัวเปล่ามาได้บัดนี้
<laughs>
กูจะไปเอาหยังมันก็ลืม
ว่า
พอมาเห็น มองงานนึกได้โอ้กูจะมาเอานี่กูมาเห็นอันนี้ย่างไปไหม ลืมสามเทื่อย่างไปลืมสามเทื่อ สามเณรเลยว่าพระอรหันต์หลงลืมได้อยู่บ่ สามเณร ก็เลยไปบอกพระพุทธเจ้า บอกว่าพระมหากัสสปะนี่ มีสติหลงลืมแล้วว่าซั่น แม่นบ่ไปเอิ้นมานูพระพุทธเจ้าว่า เรียกพระมหากัสสปะไปหา เลยถามว่าสามเณรว่าเจ้าลืมได้ก็เห็นแม่นบ่แม่นอยู่ว่าซั่น แต่ว่ากัสสปะ เธอลืมเรื่องสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงร่างกายไม่เที่ยง หรือเรื่องวิมุตติที่เธอเข้าถึงแล้วหรือเปล่า อันนี้บ่ลืม บ่ลืม รูปบ่เที่ยงเวทนาบ่เที่ยงสัญญาบ่เที่ยงสังขารบ่เที่ยง รู้เบิด อันใดบ่เที่ยงรู้เบิด ถ้ามีผู้ใดถามธรรมะจิตมันก็ออกธรรมะได้คือเรา แต่ตัวสัญญา ทางโลกมันลืมได้ นะแต่ว่าจิตที่รู้ธรรมแล้วบ่ลืม นะที่เข้าถึงธรรมแล้วบ่ลืม ถามปุ๊บก็ตอบได้ปั๊บคือเรา แต่เรื่องเราก็แก๊กเนี่ยมันลืมได้อยู่ของสัญญาของข้างนอกภายนอก นี่ พระพุทธเจ้าเลยว่าสาธุสาธุ เพราะว่าจิตของพระอรหันต์นี่ผู้หลุดพ้นแล้วจะบ่ลืมเรื่องความหลุดพ้นของเพิ่นเพิ่นจะบ่ลืม นะเข้าถึง ได้เสมอเข้าถึงสภาวะนั้นได้เสมอผู้ที่บ่หลงบ่ลืมได้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าละ กิริยาของธาตุขันธ์ก็มีแต่พระพุทธเจ้าละเป็นกิริยาเพิ่นได้ อุปนิสัย วาสนาที่ทิ้งได้หมดเลยมีแต่พระพุทธเจ้านอกนั้นละทิ้งไม่ได้ พระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์ก็ยังกระโดดข้ามคลองเย้งคือลิง เขาก็เลยว่าเอ๊ะพระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์เพิ่นคือย่างคือบ่สำรวมเพิ่นคือโลกๆเล็กๆเห็น ขอนไม้พ่อขามย่างขามธรรมดาพ่อขามกระโดดเย้งขามเฉย พระเจ้าก็เลยว่าคนที่ละอุปนิสัยวาสนาได้มีแต่พระพุทธเจ้า คนที่ละอุปนิสัย นอกนั้นละอุปนิสัยวาสนายังบ่ทันได้แม้จิตเป็นพระอรหันต์ก็ตาม เพราะว่า สารีบุตรนี่เคยเกิดเป็นลิงติดต่อกัน500ชาติอุปนิสัยลิงมันยังอยู่ เข้าใจบ่ ผู้ลางคนมักปีนต้นไม้ต้นตอก ผู้ลางคนปีนต้นไม้นี่ย้าน บ่กล้าขึ้น ผู้ลางคนย้านน้ำ ผู้ลางคนน่ะมักน้ำ โดดใส่น้ำ แม่นบ่ อุปนิสัยคนบ่คือกันนะ เกิดจากอุปนิสัย เขาเรียกว่าสันดานนะ ที่สะสมมาในปางก่อน เคยเกิดเป็นลิงมาหลายชาติ มาชาตินี้ก็เลยอุปนิสัยลิงยังติดอยู่ มักปีน มักโดด มีอยู่บ่เนาะมื้อนี้ มักปีนต้นไม้ เจอต้นไม้ มักปีน มักโดด ก็ยงไกลเอง
ถ้ามีโอกาสจะขึ้น
พอให้ขึ้นก็ขึ้นโลดเด้ มันอยากขึ้นอยู่นี่ นั่นแหละ นิสัยลิงก็เรียกนิสัยลิง
เป็นเด็กน้อยค่ะอาจารย์
เป็น
ไปเลี้ยงควายคนเดียว บัดนี้มันบ่มีคนเนาะ นั่งขึ้นไปที่ต้นไม้ ไปนั่งที่ต้นไม้
นั่นแหละ มัก
มีหลาย
มันมักจังซั่นล่ะ มักปีน มักนอนต้นไม้ มักขึ้นนะ
ลิงคือแต่ก่อน
นิสัยลิงเก่า
ลิงเก่า
ผู้ลางคนน่ะมักอยู่ในถ้ำเด้ มักขวดฮูอยู่ อุปนิสัยมันบ่คือกันเด้ ผู้ลางคนเห็นน้ำแล้วอยากโดดอยากเล่น มันนิสัยปลา นิสัยแข้ ผู้ลางคนบ่กล้าลงน้ำแล้วย้าน ผู้ลางคนเห็นน้ำแล้ว เอ้ย มักเล่น ผู้ลางคนมักเล่นขี้ตมเลย มันเกิดปลา เป็นปลาหลดปลาไหลมาแต่ก่อน <laughs> มักเล่นขี้ตม เนี่ย มันเป็นสันอุปนิสัย มีแต่พระเจ้าเพิ่นละอุปนิสัยวาสนาได้ เพราะนั้นความจำบ่เที่ยง สัญญาบ่เที่ยง สังขารบ่เที่ยง วิญญาณบ่เที่ยง ร่างกายเฮาห้าประการนี่บ่เที่ยง บ่มีหยังเที่ยงดอก บ่เที่ยงตั้งแต่เกิดพุ้นล่ะ ผ่านไปทุกวินาทีก็เปลี่ยนไปทุกวินาทีนะ เสื่อมไปทุกวินาที เสื่อมไปตลอดกาล เสื่อมไปจนฮอดมื้อตาย เทวดาก็ยังเสื่อมเนาะ เทวดาไปเกิดด้วยบุญไปอุบัติขึ้นปุ๊บ กาลเวลาก็ดำเนินไป ก็ดำเนินไปสู่ความดับคือกัน เพราะอายุขัยมันมีเด้ เทวดาก็แต่ละชั้นก็มีอายุขัย ชั้นจาตุมหาราชิกานี่ชั้นต่ำที่สุด อายุ 500 ปี 500 ปีทิพย์ 50 ปีเมืองคนเป็นมื้อหนึ่งเด้ เมืองคนผ่านไป 50 ปีจะเป็นมื้อหนึ่งของสวรรค์ชั้นต่ำที่สุด เมื่อคืนนี้เว้าเรื่องสวรรค์ชั้นดุสิต 400 ปีเมืองคนเป็นมื้อหนึ่ง สวรรค์ดุสิต แต่ชั้นจาตุมเนี่ย 50 เมืองคน 50 ปีเมืองคนเป็นมื้อหนึ่ง ความยืนต่างกัน บุญหน่อยหลายต่างกัน กัน คนเฮาเฮ็ดบุญบ่ท่อกันเด้ แม่นบ่ บ่แม่นสิสวรรค์ชั้นเดียวกันเบิดเด้ บ่แม่นเด้ สวรรค์มันมีหกชั้น ผู้เฮ็ดหลายก็ได้หลาย คือคนหาเงินนี่ล่ะ ผู้หาเงินได้หลายก็ใช้ได้หลายมื้อแม่นบ่ ผู้หาเงินได้น้อยนี่ใช้ได้ท่อกับคนได้หลายก็บ่ได้ มันต้องใช้เงินมันก็หมดไวแม่นบ่ เงินน้อยแม่นบ่ เนี่ย มันก็คือกันแหละ บุญกับบุญหลายก็อยู่สวรรค์เหิง บุญน้อยอยู่ในสวรรค์เนี่ยบ่เหิง เป็นจั่งซั้นล่ะ นะกระดับได้คือกัน สวรรค์ก็เป็นของเกิดดับคือกัน สูงกว่าสวรรค์คือพรหมโลก พรหมโลกก็ไปโดยการทำสมาธิเด้ การแผ่เมตตาพรหมวิหารฌาน มีฌาน เนี่ย พรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไปในทิศทั้งสี่ ทำสม่ำเสมอ ตายไปไปเกิดพรหม หรืออีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ารูปฌานสี่ ทำสมาธิจนจิตสงบในระดับสี่ระดับ ปฐมฌาน ไปเกิดสวรรค์ในชั้นพรหม ทุติยฌานก็เกิดสวรรค์ชั้นพรหม นะ แต่ละชั้นบ่ท่อกัน สวรรค์ แล้วก็พรหมสูงนี่เป็นในอรูปฌาน อรูปฌานในพรหมชั้นสูง บ่มีรูปร่าง นะ เรียกว่าอรูปฌานสี่ ฌานแปด พวกเฮาอยากเข้าไปสู่พรหมโลก อายุเป็นกัปเด้บัดนี้ อายุยืนเป็นกัป บ่แม่นอายุยืนเป็นปีเด้บัดนี้ อายุเป็นกัป แต่เหมือนอายุขัยได้คือกัน เหมือนอายุขัยก็ตายลงมา จุติ เขาเรียกว่าพุทธเนี่ย เอิ้นว่าจุติ มาเกิดลงมาเป็นไก่ก็มีเด้ เกิดเป็นงัวเป็นควายก็มี นะ อยู่เมืองสวรรค์หมดอายุขัยแล้วก็ลงนรกก็มีอยู่ เนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า อยู่ในเมืองสวรรค์หมดอายุขัยแล้ว ตายลงเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ลงนรกหลาย เมืองสวรรค์ตายแล้วมาเกิดเป็นคนน้อย เข้าใจบ่ คือคนเนี่ย คนตายไปตกนรกหลาย ไปเกิดในสัตว์เป็นสัตว์เดรัจฉานหลาย เกิดในสวรรค์น้อย นะ เปรียบเหมือนเขางัวกับขนงัว พุทธเจ้าว่ามนุษย์ทั้งหลายตายจากโลกนี้แล้วไปเกิดในสวรรค์ เปรียบประดุจเหมือนเขาแห่งวัว ตายลงไปสู่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอบายภูมิ มากเหมือนขนแห่งวัว ขนงัวนับได้บ่ล่ะ นับบ่ได้ แต่เขางัวยังพอนับได้อยู่ได้หน่อย นึกว่าสองเขาหนึ่ง งัวตัวหนึ่งมีสองเขา แต่ขนน่ะนับบ่ได้ เนี่ย คนส่วนมากจังซั่นนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่นะ ละเลยบาป ละเลยบุญกุศล บุญกุศลเฮ็ดน้อย ไปเฮ็ดทางชั่วทางหลาย เฮาก็นับเบิ่ง แม้แต่คนในศาสนาพุทธ ให้มาเชื่อบาปเชื่อบุญ มาทำบุญนี่ก็ยากยาก บ่ต้องถามคนต่างศาสนาเด้ ต่างศาสนาแล้วเลยนี่ เขาบ่มีโอกาสได้ทำบุญเลย บ่มีโอกาสเบิ่งฮู้เลยว่าสวรรค์ไปด้วยบุญ เขาเชื่อแต่ว่าสวรรค์นี่ อ้อนวอนฮ้องหาพระเจ้าซื่อๆ พระเจ้าก็สิรับไปสวรรค์ เขาเชื่อจังซั่น เขาจึงเคารพพระเจ้า อ้อนวอนพระเจ้าอยู่หั่นนะ เชื่อว่าพระเจ้าที่เขาเอาเขาไปสวรรค์ ถ้าไปเปรียบเทียบกัน ถ้าเฮาสามารถอ้อนวอนนะ จะสามารถสำเร็จได้ คือเฮาอยากเป็นครู เฮาไปนั่งอ้อนวอนครูนี่จะได้เป็นครูบ่ เป็นครูโดยอ้างอ้อนวอน โอ้ย ผู้ข้ามักครูแฮง ผู้ข้าอยากเป็นครู ไปอ้อนวอนจังซั่น เขาจะให้เป็นบ่ บ่ได้เป็นแม่นบ่ อยากเป็นทหารไปอ้อนวอนทหารก็บ่ได้เป็นทหาร ถ้าอยากเป็นก็มีหนทางมัน ก็ต้องไปเข้าเรียนหนังสือ ไปสอบ บ่ต้องไปอ้อนวอนดอก ไปสอบ ดำเนินทางให้มันถูก มันก็จะได้สามารถได้เป็นครูได้แม่นบ่ นะ อันนี้คือกันนะ สุคติโลกสวรรค์ ไปสร้างทุกข์ให้ผู้อื่น สร้างทุกข์ให้สัตว์อื่น เป็นคนขี้ตระหนี่ เป็นคนมักลักของผู้อื่นเนี่ย จะไปสวรรค์ได้จั่งใด สวรรค์เป็นดินแดนที่นะ มีอิสระเสรี แดนที่มีความสุข เฮาสร้างแต่ทุกข์ มันจะได้สวรรค์จั่งใด คนบ่ตระหนี่ เป็นคนใจบุญนะ จั่งไปสวรรค์ได้ เป็นคนมีศีล มีธรรมนะ จั่งไปสวรรค์ได้ เป็นคนรู้จักบุญคุณบิดามารดา อ่อนน้อมถ่อมตน จั่งไปสวรรค์ได้ สวรรค์เป็นหม่องอ่อน หม่องนิ่ม หม่องมีความสุข หม่องรื่นเริง หม่องร่าเริง เนี่ย บ่แม่นหม่องแข็งกระด้าง หม่องแข็งกระด้างต้องไปนรก หม่องทุกข์ หม่องร้อน หม่องมีแต่เพศ มีแต่ภัย เฮาสร้างภัย มันก็ไปเกิดหม่องมีภัยนะ มันเป็นจั่งซั้น